ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตเรียนเชิญสำหรับประธานนะครับประธานของเรานะครับก็คือคุณฟิลวุฒาใจสำราญครับประธานกรรมการบริษัท Race Factory ประเทศไทยกล่าวต้อนรับกับเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับเรียนเชิญคุณฟิลเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟิล Race Factory นะครับ วันนี้ก็อยู่ในงาน Skunk2 Thailand Honda Drag Best Record Champion Day นะครับ เป็นงานแจกรางวัลที่ผมจัดให้กับนักแข่งทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่โรงแรมเมเปิลบางนานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็นักแข่งแล้วก็สปอนเซอร์ก็มาร่วมงานกันอย่างหนาแน่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ PP Super Wheel นะครับโนมาลิบัดดี้ขับนะครับ D2 Thailand นะครับโมตุน Thailand นะครับ Maxim นะครับ ที่ร่วมกันผลักดันงานนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับนิตยสาร Car Performance นะครับที่ดูแลเรื่องระบบการแข่งขันของเราในครั้งนี้นะครับ เหมือนทุกปีนะครับ ยังไงก็ขอฝากให้กับนักแข่งทุกท่านแล้วก็อู่ Honda ทุกท่านนะครับ ยังไงปีหน้าเราจัดอยู่แล้วนะครับ ปีละครั้ง แล้วปีหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ ช่วยกันมาสมัครแข่งขันกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม นักแข่งทุกคน ก็มารับถ้วยรางวัลที่เขาเป็นถ้วยแห่งศักดิ์ศรีนะครับของชาว Honda นะครับ ในงานนี้ก็รางวัลใหญ่เราก็มาแจกกันที่งานนะครับรถ Honda Civic 3ประตูนะครับ ก็คนที่ได้ไปเร็วที่สุดก็คือพิตตี้ GT Garage นะครับด้วยเวลา 9.718 เป็นรางวัลใหญ่ของปี 2014 นะครับ ก็ยังไงก็ปีนี้ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะครับสำหรับงาน Skunk2 Thailand Honda Drag Best Record นะครับ ทาง Race Factory ของเรานะครับ ก็ยังมีนโยบายแบบนี้ปีหน้า ทุกๆปีนะครับ จัดงานแข่ง drag ของชาว Honda ที่เป็นมาตรฐานแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะติดตามผลงานของ Race Factory ทุกอย่างนะครับ ก็ต้องฝากทางรายการ Monster Feel นะครับ ติดตามได้นะครับ True Vision นะครับผม Speed Channel ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ นักแข่งทุกท่านที่ให้ความสำคัญกับงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมแถลงข่าวนะครับ งานแข่งแล้วก็งานสุดท้าย Champion Day นะครับไงผม Phil Race Factory ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผมแล้วก็คุณฟิลก็ทำออกมาให้ทุกท่านได้ประทับใจนะครับ แล้วก็ หวังว่าท่านจะได้รับเกียรติอันนี้นะครับ แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมเข้าการแข่งขันในปีถัดไปนะครับ หวังว่าจะเป็นงานที่ดีที่สุดในประเทศนะครับ ต่อไปนะครับ เพื่อให้ คนได้เห็นว่า Honda ประเทศไทยนะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนจากทาง PP Super Wheel นะครับ คุณสมพงษ์ตรงนามสุกิจครับ หรือคุณบอลครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ
ผมอัตคุณโคจรวิสารครับตี้ GT Garage ครับผมวันนี้เนี่ยก็มารับรางวัลงานสกังนะครับก็ Open NA ได้ที่ 1 Open Turbo ได้ที่ 1 แล้วก็ได้รางวัลรถที่เร็วที่สุดในงานครับผม ก็รางวัลที่ภูมิใจที่สุดก็น่าจะเป็นรางวัลรถที่เร็วที่สุดในงานนะครับเพราะว่าจริงๆงานนี้เป็นงานเฉพาะ Honda ก็คือปกติผมก็ทำ Honda อยู่แล้วแล้วก็ได้ตำแหน่งเนี้ยก็ถือว่าภูมิใจมากก็ถือว่าเป็น Honda ที่เร็วที่สุดในเมืองไทยครับสถิติในงานนี้ก็คือทำลายสถิติปีที่แล้วและสถิติใหม่ก็ 9.71 วินาทีครับผมก็คืออยากให้มันเร็วกว่าเดิม ส่วนจะเร็วกว่าเดิมแค่ไหนเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังตรงนั้นมากนะครับก็คือเอาเป็นว่าอยากให้เร็วกว่าเดิมให้มีสถิติใหม่สำหรับเครื่องเทอร์โบก็คงเป็นบล็อกเดิมนะฮะเพราะว่าสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย เทอร์โบเนี่ยบล็อก B เนี่ยค่อนข้างจะ perfect อยู่แล้ว นะฮะก็เป็นเครื่องเดิมแต่อาจจะมีอัปเกรด พวกฝาสูบ แล้วก็อัปเกรดพวกเทอร์โบอัปเกรดพวกน้ำมันเชื้อเพลิงให้มันสร้างแรงม้าได้เยอะกว่านี้นะครับก็จริงๆช่วงล่างกับ body เนี่ยผมว่าตอนนี้ยังรับได้ ยังสามารถรับได้เท่าที่ คาดคะเนนะฮะน่าจะรับได้อยู่ในช่วงเวลา 8 วิปลายๆ ซึ่งในเมืองนอกเราก็เห็นแล้วว่า อเมริกา body 3ประตูเนี่ยเขาวิ่งกัน 7 ปลายๆกันแล้วถึง 8 ต้นๆกันก็ยังวิ่งได้ ส่วนที่จะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือระบบเบรกแค่นั้นเองเพราะว่า คือรถขับหน้าเนี่ยเบรกอาจจะค่อนข้างยาก นะฮะเราก็อาจจะมีเพิ่มเติมพวกร่มไว้ช่วยเบรกอะไรพวกนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัย ก็สำหรับแฟนๆ Honda นะครับ ก็ช่วยติดตามเชียร์ผลงานของ GT Garage แล้วกันครับเพราะว่า ทำเพราะใจรักจริงๆครับ Honda แล้วก็ ทำ คือรุ่น Open ต่างๆเนี่ยเราพยายามทำรถออกมาให้มันทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นบล็อก B คือถ้าเพื่อนๆอยากเห็นบล็อก B ที่แรงสุดๆหรือบล็อก K ที่แรงสุดๆหรือว่าเครื่องเทอร์โบที่แรงสุดๆอะไรเงี้ยครับก็เราจะพยายามสร้างผลงานมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันตลอดครับ
รถคันนี้กว่าจะได้มาเนี่ยมันก็เหนื่อยนะ ถามนิดนึงได้ไปจะเอาไปทำอะไรขายหรือเอามาแข่ง
ที่เล็งไว้ก็อาจจะวางเครื่องประมาณสัก K20 อะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำมาลงแข่งในรุ่น street ซึ่ง จริงๆแล้วคิดไว้ว่าจะทำให้ tuner เขาเป็นคนขับ
อ๋อ
นะฮะเวลาไปแข่งคือ tuner เขาจะได้ไปด้วยจะได้มีรถขับแข่งด้วย
จูเนอร์เขารู้อย่างเนี่ย
ยังครับ
โอ้โห
แต่ก็มีเกริ่นๆไว้บ้างนะฮะ
เกินไว้บ้างนะครับเพื่อไม่เสียเวลารับมอบกันไปเลยนะครับมายอดเยี่ยมมากๆครับ
คุณผู้ชมค่ะและความสนุกสนานของรายการ Monster Feel ของเราเนี่ยก็ได้หมดลงแล้วนะคะ แต่อาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีอะไรดีๆ ห้ามพลาดเลยค่ะ สามารถติดตามชมรายการของเราได้นะคะ ทุกๆวันอังคารเวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ และมีรีรันนะคะ ทุกๆวันพุธค่ะ ตั้งแต่ 7 โมงถึง 8 โมงและอีกหนึ่งรอบค่ะ 3 โมงเย็นถึง 4 โมงนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยกับอ้อมนะคะ แล้วก็ทีมงานได้ที่ Facebook นะคะ www.facebook.com/monsterfeel ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะสำหรับใครที่ดูรายการของเราไม่ทันนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ใน YouTube ค่ะ พิมพ์ว่า Monster Feel Channel นะคะ ก็จะดูรายการของเราย้อนหลังได้ อย่าลืมไปสับตะไคร้กันเยอะๆนะคะ อ่ะงงสับตะไคร้ subscribe หรือว่าถ้าใครเนี่ยชอบในการถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถเข้าไป follow พวกเราได้นะคะที่ Monster Feel นั่นเองจ้า และความสนุกของรายการของเราก็ได้จบลงแล้วค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่น่ารักนะคะ อย่างปั๊มน้ำมันบางจากผู้นำทางด้านพลังงานทดแทนค่ะก๊าซเทคนะคะ เชื่อมั่นทางผู้เชี่ยวชาญในด้านกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสงค่ะ นาฬิกาลิงกราฟิก นาฬิกาสวยๆ คนไทยทำเองค่ะ น้ำมันหล่อลื่นมิลออยนะคะ มีทั้งเกรดพรีเมียมและเกรดนาโนไดค่ะเมเจอร์ซีนีเพล็กและบูโอโบลิ่งนะคะ รวมถึงไบโนคูล่าโปรดักชันด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้จบลงจริง ๆ แล้วนะคะ พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าจะมีความสนุกสนานอะไรมาให้คุณผู้ชมเนี่ยอดใจรอค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Monster Feel ขับรถดีกว่า